สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้สวนกล้วยแก้วตาค่ะ ก็ลงแปลงเช่นเดิมนะคะ ในวันหยุดราชการนะคะ ก็เข้าสวนกันนะคะ เพื่อจัดเตรียมหน่อกล้วยนะคะ เป็นหน่อกล้วยตานีค่ะ จะจัดส่งคุณลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ลักษณะต้นตานีที่สวนจะเป็นตานีหม้อนะคะ ใช้ผลในการตำส้มได้นะคะ ใช้ใบในการทำบายศรี ส่วนตัวหน่อเราก็สามารถขยับขยายนะคะ ได้เช่นเดียวกันเนาะ ลักษณะที่สวนจะอุดมสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ หน่อใหม่ก็กำลังเริ่มเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ที่สวนนะคะต้นหนึ่งก็จะสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามพอสมควรนะคะ ฝากติดตามสวนกล้วยแก้วตานะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางสวนยินดีที่จะจัดส่งทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ